นอกสนามนิดนึงนะครับฝั่งนู้นนะพี่รบกวนนิดนึงครับออกนอกเส้นนิดนึงฮะ อ๋อถ่ายรูปอยู่เหรอครับอ๋อโอเคโอเค พี่รีบกลับบ้านกันแหละครับ เริ่มคิกออฟครับมาครับเคลียร์มาเป็นทางฝั่งของนาคสวัสดิ์ได้เคลียร์ก่อนครับ control บอลก่อนครับไปโดที่หมายเลข3ครับพี่แหลมเพียบอลแทงบอลขึ้นมาด้านบนด้านบนยังคึกยักยักอยู่ที่หมายเลข6พี่ต้นแทงออกมาแล้วก็ติดทางฝั่งของโอ้โห สวนสมเด็จฟาวก็ฟาวลูกนี้อาจารย์ดูแล้วไม่ได้เปรียบฟาวเขย่าให้เลยครับไปฟาวหมายเลข44ก็คือพี่วุฒิพงศ์ครับ เป็นลูกฟรีคิกของทางฝั่งสวนสมเด็จ ตั้งมาตรงกลางแล้วครับระหว่างโอ้โห42โดนตันนี่ครับห้องเครื่องครับพี่เวทครับของทางฝั่ง สวนสมเด็จครับห้องเครื่องตัวสำคัญเลยครับพาทีมขึ้นมาถึงรอบนี้ได้ครับ เป็นลูก ฟรีคิกของทางฝั่งสวนสมเด็จอยุธยา ปากไปแล้วครับไปเจอกันตามนัดมาที่2ทันไหมไม่ทันเก็บไปที่มันได้บอลบึงมาครับนี่ครับ มาครับพี่บัสโอ้โหแล้วโดนอาจารย์แก๊สไปแย่งดื้อๆอาจารย์แก๊สดีไซน์มาที่30ของทางฝั่งพี่เล่พาไปแล้วพี่เล่พี่ต้าตามอยู่พี่เล่ไถไปแล้วหนึ่งพี่ซ่ารอในพี่เล่ให้พี่ซ่าโดนบังอยู่ไปไม่ได้แล้วตรงนั้นยังได้เปรียบอยู่หมายเลข6จะยังไงวอล์กไป1ล็อก2ล็อก3ยังไม่ได้แล้วก็เกี่ยวไปได้มาที่11โอ้โหที่11ตัวดาวซันโวของประจำทีมครับเค ยิงไป2ประตูครับมีลุ้นทัพทิมีลุ้นเป็นดาวซันโวด้วยเกมสำหรับพี่เค ตอนนี้ดาวซันโวร่วมมีหมายเลข9ของทางฝั่ง แจ่มจันทร์นะครับกับหมายเลข11นะพี่ถาของทางฝั่งหมอชัยครับ แต่หมายเลข9ของแจ่มจันทร์เนี่ยยุติเส้นทางไปแล้วครับ ตั้งเตะมาทางฝั่งของ สวนสมเด็จโอ้โหแล้วนี่ครับพี่มันไปไกลได้เลาะมาให้หมายเลข12วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วหมายเลข12พี่ใหม่โอ้โหพี่ใหม่มาเจอกับพี่โอ้โห เราเข้าขอโทษกันดีครับเยี่ยมมากขอบคุณครับ โอ้พี่ใหม่เจอกับพี่เล็กครับชื่อเล็กกับตัวอย่างกับยักษ์ครับพี่เล็ก เป็นลูกฟรีคิกอาจารย์นั่นแหละครับขอบคุณมากครับอาจารย์ เล่นได้เลยครับอาจารย์บอกให้สัญญาณเล่นได้เลยครับแดงถ้าพร้อมแล้วเล่นได้เลยครับ ปากมาครับพี่เล็กแทงมาพี่ซ่าบอลโอ้โหติดเท้าพอดีเลยควบไปหนึ่งควบไปหนึ่งทันไหมฝุ่นตลบทันไหมใจชนไหลเบียดชนเบียดแล้วก็ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมแม่ ทางบีเอไปบล็อกไปพี่ซ่าวิ่งเข้าไปครับ อ๋อพี่ซาใช่ไหมฮะ อ๋อบังซาใช่ไหมครับ แม่
ก็งงมานั่งอยู่ตรงนี้มันเป็นอะไรวะ
ลงไปแล้วลงไปแล้วฟ้าลงไปแล้วรอบนึง
ไปลูกเตะมุมของทางฝั่งนาคสวัสดิ์ครับ บังซาให้บังการครับนี่ฮะ บังแก๊สให้พี่เล็ก เล็ก ตักซ้ายตักซ้ายมีไหมมีไหมโอ้โหโกงสามประตูอ้าวเลยแล้วให้มัน happy birthday โอ้โห โอ้ขอโทษเพื่อนครับแม่บอลมันปิ้นครับ แล้วก็เป็นเจ้าเคครับแม่ดาวซันโวประจำทีมบอลส้มหล่นเป็นประตูขึ้นนำให้นาคสวัสดิ์ 1-0 ครับ และขึ้นนำเป็นดาวซันโวร่วมกันเลยครับ3คนตอนนี้ เดี๋ยวถ้วยเนี่ยเอาไปเรื่อยไปหั่นแบ่งกัน3คนนะครับถ้ายิงไม่มากกว่าเดิม <laughs> อ๋อมีกติกาอยู่ฮะอันนี้ผมพูดเล่นนะครับ ก็จะให้เครดิตทีมแชมป์ไปนะครับในส่วนของดาวซันโวถ้าหากว่าเท่ากันนะครับ ส่วนอื่นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับมาจังหวะนี้ก่อนครับสกอร์ขึ้นนำของนาคสวัสดิ์อย่างรวดเร็ว 1-0 มาที่หมายเลข5ก็คือ พี่เตี้ยได้บอลมาทางเวท พี่เวทตักไปโอ้โหกลับเอาได้แล้วมันเกือบจะได้ครับ โอ้แล้วบอลหายขอซ่อนบ่อนะครับ ตรงหน้าที่นั่งครับตรงตูดนะครับเรียกว่าบอลครับ ไปเตะทิ้งเข้าไปอีก ดีครับดี <laughs> อาจารย์เล็กกู ได้ครับเล่นบอลได้เลยครับพี่ การของบอลไว้2ใบนะเผื่อว่าบอลออกอะไรจะไม่เสียเพราะบอลมันเสียเวลามาตรงกลางครับมาตรงนี้ของฝั่งสวนสมเด็จ มาที่16คืนไป มาที่หมายเลข16มาที่เวท ระวังครับระวังโอ้โหโดนตันเข้าไปครับเคขอโทษกันด้วยครับจับไม้จับมือเพื่อนด้วยครับนั่นแหละครับเยี่ยมเลย เคไปตันเวทสักกระเด้งเลยฮะไปลูกฟรีคิกของทางฝั่งสวนสมเด็จครับอาจารย์บอกสัญญาณมือสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวกำแพงมาที่มือครับ โอ้โหแล้วหน้ากรอบมียืนกันหลาเลยฮะเตรียมถลาเข้าไปแล้ว เวทจะตักเองเลยสัญญาณนะครับสัญญาณนกหวีดนะครับสัญญาณนกหวีดนะครับ สัญญาณมา แทงมาแล้วแทงมาที่44 44ก็คือโอ้โหตีมาพี่วุฒิพงศ์บอลสกัดมาระวังครับระวังเคเก็บได้เคาะมาในวันที่บังกัดจันกัด มาเคาะกันมา 1-2 แล้วก็บอลสกัดอ้าวหลุดไปแล้วหมายเลข6หมายเลข6ทางฝั่งของต้นแม่แล้วก็โดนตัดออกมาได้ครับถอที่ฝั่งสวนสมเด็จมาที่เวทอีกทีหนึ่งเวทแทงมาตัวบนตัวบนตัวบนนั่นแหละครับล้ำหน้าครับอาจารย์ตีธงล้ำหน้าก่อนแล้วครับ ยาวมาเลยครับทางฝั่งของนาคสวัสดิ์ มาโอ้โหบังซาได้แล้วบังซาเข้าไปไขว้หนึ่งไขว้สองลากไปแล้วพา3คนโดนลุม3แต่บอลก็ลั่นออกไปแล้วก็งัดออกมาครับทางฝั่งตรงนี้ของ ทางพี่ใหม่มาที่หมายเลข9พี่อิสเลสมาของมันพาไปแล้วไถไปแล้วไถไปแล้วไถไปอีกหนึ่งไถไปแล้วโอ้โหติดขาทีเดียวยังไม่จบตรงนั้นบางมันรออยู่ไอ้บางมันรอมาให้ที่มึงเลศพี่เลศมาให้ทางพี่ใหม่ดีเข้าไปมาทางพี่เอาได้ขวาเวียงโอ้โห ยิงแป๊กแล้วก็เก็บที่บางซาเก็บได้ก่อนครับโอ้โห ทำเป็นเล่นไปจะโดนนะครับไปที่จันแก๊ส มีเจ็บหรือเปล่าครับลำหน้าครับมีจังหวะขอเปลี่ยนตัวด้วยครับจานเปลี่ยนตัวครับจานนาคสวัสดิ์บางซาเจ็บครับ เอาพี่กล้วยลงไปแทนครับเจ็บก่อนนะ
เอายาเขาฉีดนั่นน่ะเอายานั่นน่ะฉีดยาก่อน
มาจังหวะนี้พี่ใหม่ครับ มาที่เลขโอ้โหแล้วติดโอ้โหไปพี่ใหม่ทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันครับปล่อยออกแล้วแหมไม่ออกด้วยครับผู้รักษาประตูเก็บเล่นเอง ทางพี่เล็ก แหมมีสองเล็กนะครับเล็กประตูกับเล็กแบ็กซ้ายนะครับทางฝั่งของนาคสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ครับ แล้วแบ็กตัวกลั่นด้วยครับตรงนี้ฮะเติมขึ้นเป็นม้าถีบจักรเลยนี่ครับโอ้โหเลยนี่ครับ ลองให้พี่
ตกลงเข้าชิงใช่ไหม
สเล่โอ้โหแล้วตรงนั้นระวังครับระวัง พี่วุฒิพงศ์ครับจังหวะปะทะกันระวังครับระวังครับระวังครับ หมายเลข6พี่ต้นครับใจเย็นๆนิดนึงครับพี่ โอ้โหพี่ต้นแกจริงจังนะ มาตรงขวาโอ้โหดูฮะดูหมายเลข5ครับดูพี่โมดแกมาตรงกลางมาตรงกลางมือโอ้โหแล้วจังหวะ ยังได้อยู่แล้วมันลั่นออกไปยังได้อยู่ที่เลขโอ้ดูควางบอลนะดูกระคองบอลดูกระคองบอลโอ้โห จังหวะเตะเจาะยางพอดีครับแม่ ระวังกันนิดนึงครับระวังกันนิดนึงระวังกันนิดนึงครับพี่กรณ์แกก็ไปเข้าบอลโดนเล่พอดีครับรองเท้าหลุดเลยครับ <laughs> ระวังครับเหมือนเดิมครับคอนเซ็ปต์เดิมพี่เล่นไปเต็มที่ครับนกหวีดไม่หยุดพี่อย่าไปหยุดเล่นครับเดี๋ยวเสียประโยชน์ทีมเราเองครับ เล่นอย่างเดียวเลยพี่ครับเดี๋ยวกรรมการดูให้ครับ ขอบคุณมากครับมาเลยครับมา ขันแก๊สมาที่มือเลยครับขอบคุณครับสัญญาณนกหวีดนะครับใจเย็นๆนะครับสัญญาณนกหวีดนะครับ สัญญาณมาที่เวทครับโอ้โหแล้วถอยเองแล้วด้วย ตักโอ้แตะเรียกมาที่พี่ใหม่บล็อกไปใดไม่ถึงใครต้นจันต้นมาตรการพี่เวทขึ้นไปเองเวทขึ้นไปเองแล้วมันขวาแล้วไหลมาแม่มันไม่ถึงครับ มันไม่ถึงพี่อิสเลสแล้วก็นอนรับไปก่อนพี่ใหม่โอ้โห กอดแน่นยิ่งกอดเมียครับตอนนี้ เดี๋ยวบอลมา มองครับแล้วก็เตะโดงๆขึ้นมา เตะโดงขึ้นมาแล้วเก็บนะพี่โมดบอลลาดไปแล้วยังสกาวเฮ้ย30แล้วก็โอ้ยส้มหล่นได้แล้วครับหมายเลข30พี่เล่ครับมาแต่แกยิงผิดเหลี่ยมมันข้ามคานออกไปครับ โอ้โห มาที่ทางฝั่งสวนสมเด็จเซตกันใหม่ครับ มาทางหมายเลข11พี่เค ไม่ใช่พี่เคโทษครับพี่หนอมครับ มาโอ้โหแล้วติดสกัดมาที่กล้วยแหมแล้วก็สกัดออกไปครับ กล้วย50นะ มาทางหมายเลข16พี่ก๊อฟโอ้แล้วตักมาพี่ใหม่ทันไหมฮะไม่ทันครับบอลออกครับโอ้โหแทงมายาวๆครับ แม่ ดีครับ ฝั่งมารับก่อนพี่เล็กแกก็เดินไปเก็บบอลครับอาจารย์ก็เร่งแล้วครับนั่นแหละฮะ ทุ่มไกลๆมากระวังครับบอลขอบคุณมากครับดีข้างหลังไม่เล่นเพื่อนขอบคุณครับมาที่พี่เล่ ระวังครับดีครับไม่แกล้งเพื่อนดีครับขอบคุณครับไม่เตะกันดีครับดีครับระวังครับระวังระวังกันเท่านั้นแหละครับเยี่ยมครับระวังครับระวังกันระวังกันระวังระวังกันครับ เยี่ยมครับขอบคุณมากทั้งสองทีมตักกระจอครับพี่เล็กแม่ตักไม่มีใครครับโอ้โหแต่ก็วิ่งมาแจ้นมาเรื่อยเลยฮะโอ้โห พี่เล่ จะวิ่งไปเอาบอลครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางฝั่ง สวนสมเด็จไปทางซ้ายครับ ไปทางซ้ายตักที่มาไหนมาที่หมายเลข4ทางซ้ายก็พี่วุฒิพงศ์มาที่หมายเลข16พี่กอฟมาที่เลศ พี่เลศมาที่กอฟ กอฟแทงไปที่พุทธิพงศ์ คืนมาที่กอฟทีหนึ่งพี่กอฟแดกขึ้นไปที่พุทธิพงศ์โดนตัดแย่งไปแล้วครับต้นไปแล้วต้นจันไปแล้ว ต้นไปแล้วครับสุดเส้นแล้วก็ตักขึ้นมาใน ไม่พี่กล้วยแล้วก็ดอนมาถึงเคเอาถึงพี่ใบได้สวนไหมพี่ใบพามาแล้วพี่ใบพามาแล้วพี่กรตามพี่ใบกรแล้วก็ไปต่อครับไปต่อพี่ใบได้อยู่แทงโอ้โหคนละลายไงบางมันลงหืมฝั่งนี้เพื่อนแต่ยังได้อยู่ครับมาที่หมายเลข11มาที่พี่หนอมแตะมาที่มันเก็บมันบังไถไปโอ้โหหมายเลข5ดักเอาไว้ก่อนครับแล้วก็แตะมาที่เจ้าเค มาที่จันแก๊สแทงมาโอ้โหพี่กล้วยทันไหมพี่กล้วยสับแล้วไม่ถึงครับแม่ สกอร์ยัง 1-0 อยู่ครับสำหรับ นาคสวัสดิ์แล้วก็ ทางฝั่งบอลลูกระวัง มาที่เล่ ตักหยอดไปพี่เอาแล้วโดนตัดเปล่าโดนตัดเจ้าต้นแล้วพี่ต้นไปแล้วครับฝั่งขวาไปแล้วใจมาแล้วตัดมาในบีเคบีแล้วก็ยิงบล็อกโกใช้ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่โดนยังอยู่ยังไม่ไปไหนมาที่ต้นดอกเหมือนเดิมมาที่แก๊ส จันแก๊สพามาหนึ่งพาหนีมาหนึ่งตัดไปในให้ทาง หมายเลข30พี่เล่ต้นเปิดไปทีหนึ่งแล้วก็เป็นลูกทัดเอาออกไป
พูดเก่งพูดไม่ได้ช้าอย่างเดียว เยี่ยม
เอาโคศก เก็บกดไงเมีย
ขอ
เมียไม่พูด
เสียงนี่แบบยุกเหมือนเดิม standard เลยเยี่ยมจริง
แต่ถ้าเกิดเตะบอลกับพี่ไก่อะเสียงแหบไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมผมด้วย เป็นลูกเตะมุมครับทางฝั่งของนาคสวัสดิ์ครับ
ก็ตัววันละ 2,000 ทำ 4,000
มาทางเตะมุมครับแหมอาจารย์แซวเตะมุมของทางฝั่งอาจารย์แกครับ ยังไงฮะโอ้โหแล้วสองทีมไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ยังยืนชุดเดิมอยู่เลยอาจารย์แก๊สเตะมุมนาคสวัสดิ์เปิดมามงสกัดได้มาที่เลศพี่เลศดีดมาไปที่พี่ใหม่เอาแล้วพี่ใหม่ได้บอลตรงนั้นอยู่ไหลคืนมาถึงที่พี่หนอม แทงมาในโอ้โหไอ้บางมันไม่ทันครับโดนยิงชิงไปก่อนครับหมายเลข7แกชิงเลยแกไม่ให้เล่นครับ โอ้พี่แอดแกไม่ยอมเลยครับ รู้พี่สงครับอย่าให้ได้ไถครับไถไปดื้อๆครับ มาที่พี่หนอม มาที่โมดพี่โมดแหมลั่นไปนิดนึงแต่ยังได้ที่เลศพี่เลศมองโอ้แล้วดึงก่อนครับโอ้โหดึงหลอกไว้ลูกนี้พี่กรณ์เสียหลักไปนิดนึงมีเคไปบล็อกไปอยู่มีประมาณโอ้พี่เล็กโอ้โหระวังครับระวังกันโอ้ยระวังครับไปอยู่ได้จะเปรียบอยู่ก็เล่นไปเลยมาจังหวะที่เล่โอ้โหเลี้ยงไม่เจอเหลี่ยมแต่ยังได้อยู่บอลยังมุดมาไปทางขวาให้ที่พี่ต้น เต้น ต้นยังไงครับมองอยู่ให้ใครดีแทงไปทางขวาให้จันแก๊สเติมไปแล้วสุดเส้นจันแก๊สเติมไปแล้วจันแก๊สวางบอลยอดถึงซ้ายพี่กล้วยโอ้ย ได้เอียงแล้วครับ แล้วก็ข้ามคาน ไม่มองขอบใจมากแก๊สได้ไหมพี่ลำบาก <laughs> แต่เดี๋ยวไปเจอเบอร์สุดด้วยฮะ มาทางฝั่งตรงนาคสวัสดิ์ครับหมายเลขไม่ใช่นาคสวัสดิ์นะสวนสมเด็จครับมาโอ้โหพี่เดชยังผ่าไม่ได้สองคนยังแข็งและถ่ายออกมาทางพี่หนอมเติมนะครับตอนนี้โอ้บอลสกอร์เดียวมาที่พี่ โอ้โหพี่อิสเลศเก็บได้อยู่ อิสเลศเก็บได้อยู่ไปแล้วพี่อิสเลศโอ้โหดวงเคครับเคแม่งไวยิบหายแข็งด้วยไวด้วยแล้วก็โอ้โหอาจารย์บอกโอ้โหได้เปรียบแต่ฟาวครับลูกนี้ฟาวหนักต้องขอโทษกันครับขอบคุณมากครับ โอ้โห เล่นแบบนี้ฮะเหลือ 4-5 กูไม่กล้าแข่งด้วยเลยครับกลัวเลย <laughs> ประชาชนยังได้ครับทรงนี้ไปตั้งเตะเขาตะบานาคสวัสดิ์ครับพี่เล็กครับ เตะจนยอดได้พี่กล้วยเก็บมงชงไหมจันเคมงคอนไปให้ได้ไหมโอ้โหพี่เล่ปั๊มกันอยู่จังหวะนั้นระวังกันด้วยครับมีต้นพี่ต้นไปแย่งอยู่ที่หมายเลข46ก็คือ พี่องค์อาจนะแล้วตรงหวะนี้โอ้โหดูครับดูบางมันไอ้มอนพาไถมานาเลศพี่เลศไปแล้วครับ44ตรงนี้ยังไงทำยังไงดีมียังไงตักไปซ้ายไปที่46ไปที่พาพี่องอาจยังได้อยู่โอ้ล้ำหน้าไปแล้วครับ ลายมันล้ำไปครับพี่ใหม่ก็อยู่ทางขวาครับ แต่ตรงนั้นมันโล่งครับแกก็เลยให้ไปทางนั้นครับ เป็นลูก set play ของทางฝั่งนาคสวัสดิ์อีกทีครับโดยหมายเลข5พี่โมดฮะ ผมก็จำผิดนะทางฝั่งสวนสมเด็จนี่พี่เตี้ยครับหมายเลข5ครับ5ทั้งคู่ฮะโมดกับเตี้ยครับนี่ตะเกะ เตะสกัดมาก่อนครับทันไหมครับพี่ใหม่โอ้โหพี่ใหม่ก็วิ่งจันไปเลยไม่ทันจริงๆครับเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งนาคสวัสดิ์ครับ พี่เอสกัดออกมาครับในส่วนของทางฝั่งทีมสวนสมเด็จ อุบอลสกอร์เดียวครับน่าลุ้นครับ บอกเลยครับถ้าไม่ถอดถ้ายังนี่อยู่ไม่น่าลุ้นครับพี่กล้วยบางอยู่พี่กล้วยบางอยู่ไปไม่ได้พี่น้อมแดะอีกทีนึงโอ้แล้วอาจารย์แก๊สเร็วครับแกไวแกไวแกไปแล้วครับเหลี่ยมบอลนี่ครับดูชั้นเชิงแกฮะนี่ฮะอดีตนักเรียนไทยดูฮะดูอาจารย์แก๊สครับแกพึ่งแกหมุนแกคึงแกเค้นแกเน้นแกดึงไหลไปที่พี่เล็กพี่เล็กไถไปต่อดูพี่ใหม่พี่เล็กใหญ่กว่าบังได้แล้วพี่เล็กก็ตักมาติดหัวพี่หนอมแต่บอลหนึ่งถึงอาจารย์เคข้างหน้าแล้วก็แยกกันอยู่ตรงนั้นที่พี่เตี้ยพี่เตี้ยตักมาแล้วติดอาจารย์เลศอาจารย์เลศมาแยกตรงกลางไปที่พี่ใหม่พี่ใหม่โอ้โหเจ็บโดนลูกกองดวงใจขอโทษกันครับ ไม่มีเวลามาโมโหไม่มีเวลามาโกรธไปแล้วครับไม่เถียงด้วยแล้ว ถอยเลยครับถอยเลยครับอย่าทัวร์ครับได้แล้วครับอายแล้วครับเอาเล่นแล้วครับไม่สนใจพี่หนอมมาแล้วพี่หนอมพี่หนอมบอกพี่หนอมต่อเข้าไปได้มาที่พี่อีกพี่ ดูระวังครับระวังพี่เสเลศไปแย่งปังกับเคแต่เคแข็งกว่าได้ที่ต้นนาสวัสดิ์ต้นไปแล้วต้นแบกไป2ไปแล้วครับตรงกลางโล่งๆโล่งๆขวามีพี่เล่ให้เล่ให้เล่ทางขวาเล่บองขวามาจ่ายมานะยายพี่กล้วยไม่ถึงกับโดนติดสกัดไปก่อนมาที่พี่เตี้ยของทางฝั่งสวนสมเด็จเอาแล้วครับพี่ใหม่พื้นที่มีตรงนี้มาดวลกันกับพี่เล็กมาแล้วครับท้าดวลแล้วมาท้าดวลกันแล้วครับเจอกันตัวยังไงมีไหมให้เลขให้เลขเลขบังอยู่ไม่มีใครมาช่วยยังไม่มีใครมาช่วยดึงอยู่รออยู่แล้วก็คืนไปที่พี่เตี้ยพี่เตี้ยพาไปเองพี่เตี้ยพาโอ้เปล่าครับลูกนี้ขอโทษกันด้วยครับนี่ขอโทษพี่กันด้วยเยี่ยมครับขอบคุณมากครับ โอ้โห เล่นเลยครับนั่นแหละครับเล่นแล้วครับมาทางฝั่งพี่เล่พี่เล่ชี้ไปดิเพื่อนไปดิเพื่อนไปที่พี่ใหม่พี่ใหม่ไปอีกแล้วไอ้ที่พี่มันเนี่ยบางมันเดินมาพี่ใหม่พี่ใหม่ไปทางขวาสุดเส้นตากมาข้างในแล้วก็โอ้โห ผู้สาประตูครับมีการเป็นตัวครับจานเป็นตัวจังหวะหน้าครับ เดี๋ยวรอลูกตายก่อนนะครับพี่ เล่ออกแล้วครับ จังหวะหน้าครับจังหวะหน้าครับจังหวะหน้าลูกไม่ตายครับ โอ้เจ็บครับพี่เล่แกเจ็บจนต้องยอมเตะออกให้เลยครับนี่ครับโอ้โหพี่เล่แกเจ็บจริงๆครับ โอ้โหมาดูแล้วแกอาวุโสครับเมื่อกี้เห็นแกวิ่งนึกว่าวัยรุ่นครับ เล่นได้เลยครับเขายอมเปลี่ยนเพื่อตัวนี่โอ้โหดูสปิริตแกครับนี่ครับดูสปิริตครับตบมือต้องมาครับแม่ต้องตบมือให้ครับ แม่เปลี่ยนเพราะว่าเจ็บนี่เตะคืนให้เลยครับโอ้โห ไม่มีในกติกาครับ ไหลขวาไปทาง นาคสวัสดิ์โอ้ทันไหมฮะระวังด้วยครับตรงนั้นมันเป็นป่ากกครับ แม่ พี่แหลมมาระวังอนาคอนด้าแดกด้วยนะฮะตรงนั้น มาตรงกลางครับ ไหลคืนมาที่เลศพี่เลศตากไปอีกแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วทันไหมทันไหมโอ้โหบังก่อนว่าหมายเลข5พี่โมดครับ คือบอลมันบีบครับลูกเดียวนี่มันบีบจริงๆครับ ลูกสองอยู่ฝั่งไหนนี่มันเป็นสถานการณ์แม่งคนละเรื่องเลยครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของทางฝั่งนาคสวัสดิ์ครับ หมายเลข7เตะมาแล้วพี่แอด โดนสกัดไปโดยพี่เอมาที่พี่ใหม่มาที่ยันเลศพี่เลศมาที่พี่หนอมพี่หนอมแหมปิดแบ็คไปหน่อยครับมาที่หมายเลข4นาคสวัสดิ์มาที่จันเคพี่เค เคมอง ต้นไปไหมไม่ได้เว้ยมาที่จันแก๊สครับจันแก๊สโอ้โหออกลูกเก๋าเลยครับจันแก๊สไม่เทงให้เล่นเลยครับออกชัวร์เลยครับหมาย24 24พี่เล็กเติมไปแล้วพี่เล็กเจอพี่หนอมพี่เล็กเจอพี่หนอม รอก่อนไหลเข้ามาได้มาที่จันเคโอ้โหแล้วก็โดน intercept ไปโดยของทางฝั่งหมายเลข46 2ทางสวนสมเด็จแล้วครับไอ้มังมันได้บอลมังมันเก็บครึ่งมังมันไปแล้วไถไปแล้วไถไม่ไหมให้มันโอ้โหคนละทางกันครับหมายเลข5พี่โมดเอาไปกินก่อนครับนาคสวัสดิ์มาให้พี่เล็ก นาคสวัสดิ์โอ้โหใช้พลังเยอะครับเมื่อทางฝั่งของสวนสมเด็จ ของหลังของทางฝั่งนาคสวัสดิ์ไม่ยอมพลาดให้ได้เลยไม่ยอมพลาดให้เห็นเลยครับแล้วจังหวะนี้ดันเคไปดันเคไปอ้าวแล้วพี่กล้วยด้วยแล้วดันเคแล้วผู้รักษาประตูไวกว่าขอบคุณมากครับแม่ไม่ชาร์จโกเยี่ยมครับ ไหลมาตรงกลางครับสวนสมเด็จมาที่พี่เตี้ย พี่เตี้ยตักเลยโอ้โหใจพี่ใหม่วิ่งครับแม่แล้วบอลมันไหลเข้าไปหาทางฝั่งของนาคสวัสดิ์ครับมาหาพี่แอดเลยครับ ลูกใจจังหวะหน้ามีการเปลี่ยนตัวของนาคสวัสดิ์ครับจาน ลูกตายก่อนนะครับ ลองบอลด้วยครับพี่ลองบอลด้วย พี่เล็กโอ้โหดูพี่เล็กกันดึงบอลหล่อครับ พามาฮะดูฮะพละกำลังฮะ ไปแล้วครับ <laughs> พี่บอกไม่มีแท้แล้วไปเลยมีแท้แล้วมึงไปเลย <laughs> โอ้โหนี่ครับยังมงทิ้งออกไปได้ครับพี่เอจ่ายเป็นตัวครับจาน เอาหมายเลข22แล้วรอก่อนนะฮะรอก่อนนะฮะรอก่อนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับวิ่งออกมานิดนึงครับจอกออกมาครับขอบคุณมากครับ เยี่ยมครับ ปล่อยหมายเลข11ออกครับอาจารย์เคขึ้นดาวซันโวร่วมแล้วฮะและเอาพี่หนอเอาหมายเลข22ลงไปครับ ถ้าเป็นสกอร์เป็นอย่างนี้เหมือนเป็นการคู่เปิดกับคู่ปิดเป็นคู่เดียวกันครับสำหรับรายการนี้ฮะ
ดาวซันโว3 คนแล้วนี่
สุดเลยครับโอ้โหแล้วแม่งมาชิงดาวซันโวกันคู่สุดท้ายด้วยครับ โอ้มันนะถ้าจบแบบนี้นะครับแต่ยังไม่จบครับดูกันก่อนครับว่าสวนสมเด็จเขาจะว่ายังไงครับ จะยอมไหมครับดูฮะดูสวนสมเด็จครับ บอลมันแค่ลูกเดียวครับ ปุ้งปั้งมานี่เป็นเรื่องครับ มาทางฝั่งของเลข พี่เลขไหลคืนมาในมาให้หมายเลข16พี่เลขกอฟ พี่กอฟไหลไปซ้ายครับ46มาพี่องอาจ พี่องอาจล็อกมาในหนึ่งระวังครับขอบคุณมากโอ้โหจังหวะเข้าปะทะกันแหละครับนั่นแหละครับแต่มันเล tackle นั่นแหละครับอาจารย์เป็นตัวครับจารย์นาคสวัสดิ์นาคสวัสดิ์ก็เปลี่ยนแล้วก็สวนสมเด็จก็เปลี่ยนครับ สวนสมเด็จขอพี่เลศก่อนครับพี่เลศเอาใครออกฮะ เอาเบอร์ไหนออกครับ เสื้อเขียวใครออกครับเอาเบอร์29ออกใช่ไหมครับเอาพี่สเลดออกนะครับ มาตอนนี้ครับมาตรงกลางอู้บางมันอู้บางมันยังแข็งยังใหญ่ยังทันได้มาแต่ไม่ทันครับลูกนี้อู้ด้วยความถึกฮะความถึกของพี่โบดครับแกไถออกมาครับแม่ชนกับบางมันว่ามันแล้ววันนี้ พี่เวทแม่พี่เวทไม่ได้บอลครับ โดยหมายเลข22ของทางนาคสวัสดิ์สกัดไว้ได้ ไหลคืนไปมาที่พี่เวทพี่เวทมาที่พี่เตี้ยพี่เตี้ยสวนสมเด็จพี่เตี้ยมาแล้วครับตากไปเองแม่แล้วตัวบนพี่ใหม่เอาไว้ให้ได้ไหมบอลยังไงโอ้มันยังไม่ติดขาพี่แอนมันยังไม่ติดขาพี่แอนเล่นก่อนครับอย่าเพิ่งไปโวยวายครับแม่เล่นก่อนครับอาจารย์ดูอยู่ครับเล่นก่อนครับ โอ้โห ดีครับไม่กระเด้งไปหาพี่แอนไอพี่ใหม่ครับ จะได้ยัดอยู่แล้วครับ มาทางพี่เล็กนาคสวัสดิ์ตักไอ้พี่กล้วยลูกชอบของชอบของพี่กล้วยโอ้โห แต่ว่าโดนอุกระตุกด้วยครับดูเบอร์6ก่อนครับดูเพื่อนนิดนึงครับ ดูนิดนึงครับส่วนสมเด็จดูเพื่อนก่อนครับดูพี่เอก่อนครับ พี่เอกระตุกครับกระตุกครับ กระตุกเลยครับกระตุกเลย ดูเพื่อนก่อนครับเดี๋ยวทดเวลาให้นะ ทดเวลาตัวเองครับ โอ้โหวันนี้สู้ได้สมศักดิ์ศรีครับทางฝั่งของสวนสมเด็จครับ โอ้โหสู้สุดฤทธิ์เลยฮะนี่ มีไหมครับมีเปลี่ยนไหมฮะแกน่าจะกระตุกเลยนะฮะ เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับควรจะเปลี่ยนฮะควรจะเปลี่ยนเพราะเด็กก็วิ่งเยอะครับ เปลี่ยนพี่เอออกไหมฮะ แต่ต้องให้เขาแจ้งฮะเปลี่ยนเลยไหมครับ เปลี่ยนเลยไหมครับโค้ชเปลี่ยนเลยไหมครับ
นิก นิกนิกนิกเก้เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวเชิญเลยครับพี่เอขยับออกนอกเลยครับเพื่อไม่ให้ทีมเสียนั่นแหละครับ มันจะได้เล่นต่อครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาพี่เองครับ โอ้โหนี่นะครับ น่าครับมาเลยครับ อาจารย์ทดให้ครับไม่ต้องห่วงครับพี่ไม่ต้องห่วงครับ แต่ยังย้อนไปครับพี่กล้วยโอ้โหลูกนี้พี่กล้วยจะโถมมาหม่งไม่ได้ครับลูกนี้ชนผู้สาประตูดูตัวครับโอ้โหจิบหายเจ็บระนาวแล้วตอนนี้ สมเด็จ ตายหลายตัว แพทย์นะแพทย์ครับเชิญครับเชิญครับเจ้าหน้าที่ทีมเชิญครับหนึ่งท่านครับรบกวนหน่อยฮะ แจ้งสนามเชิญครับวิ่งมาหน่อยฮะ เขาก็เล่นประมาณนั้น คือเขาเล่นเต็มที่แต่ว่าเขาไม่มียา
มี
ใส่
มี USB
ใช่ใช่
ผมต่อสาย
11 คนเวลามัน
เรา
ชาร์จมันอะไรกันเต็มที่นะอาจารย์นะ
ถ้าไม่มีให้เราเนาะ
มันไม่ปล่อยไม่เหมือน7 คน
คือ
USB ผมมี
ที่ความหมายพี่ก็ คือเหมือนจะเตะ
ดูก่อนหรือว่าใช้ตัวนี้เลยก็ได้
ด้วย
หรือต้องใช้ของนี้แหละเพราะมืดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็คู่ชิง
ผมต้องเดี๋ยวจบคู่นี้ก่อน
ได้จบไปก่อนจบไปก่อนให้เรา
ผมต้องดึงอันนี้ออกใช่ไหม
ก็ถูกแล้ว
ไม่
เตะมากก็บ่นอีกว่าเหนื่อยไม่ได้พักเลย ทุกอย่างมีพอดีกับบอล
HDMI เข้านี่แทน
ไม่ใช่
เตะมาก
นัดที่4สมมติเข้ามาก็
USB 3.0 วอล
90 นาที
100
100
100
75 เก่งเออใช่ใช่
ถ้าเข้าชิง
มันทำเลย
เยอะมาก
140 นาทีถือว่าไม่เยอะนะถือว่าเยอะนะวันหนึ่งเตะ140
เส้นนี้ เส้นนี้มันเป็นการเป็น
โดยเฉพาะอายุ
แต่ผมบอกว่าลูกโมเมนตัม ทีมหมอใช้กับทีมเนี่ยเขาจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเขาเตะกระช้ามา
เพราะว่าผมมีสองเส้นให้เขาเป็นเส้นเดียวตรงนี้ผมใช้อยู่
ต่อ ก็ตามเรื่อง
ไม่จริงๆมันไม่สลับนะสายนะ
ไม่เป็นไรเลย
A แมตช์หนึ่งสาย A แมตช์หนึ่ง B สายสอง A หนึ่ง
อาจจะไม่สะดวก มางี้ครับโอ้โหจังหวะนี้ ระวังครับระวังกันขอบคุณมากครับพี่เล็กนะพี่เล็กแกก็ไม่เข้าครับดีครับระวังครับระวังกันระวังกันระวังกันมือกางเกงอย่าดึงครับ อย่าดึงกันครับมือไม้อย่าไปดึงกันครับ ระวังครับระวังกันระวังกันครับระวังกันครับระวังกัน
ก็ทดเจ็บครับ
มาทางฝั่งพี่ดอมพี่ดอมไหลขึ้นมามาที่พี่หมายเลข8ลงไปใหม่ครับโอ้โหแล้วก็ดึงดีกันนะคุณบอดระวังครับพี่ดอมแดงมาได้แข็งแกร่งนะพี่ดอมโอ้โหจ่ายรอดดักมาครับจ่ายรอดดักพี่ศักดามา ทุ่มมาครับมาที่เวทพี่เวทไหลคือพี่ดอมพี่ดอมไหลคือไปพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพาบอลไปเองมาที่พี่ยงอาจยงอาจไหลไปทางซ้ายนู่นเลยครับให้เพื่อน หมายเลข44พี่วุฒิพงศ์ วุฒิพงศ์แทงเข้ามาในไม่ถึงพี่ใหม่ โอ้โหไม่ถึงครับตอนนี้เอาพี่ใหม่ยกไปยืนเป็นในเป้าแล้วครับเอาพี่เตี้ยออกมาข้างแทนโอ้โหแล้วดู ดูพี่ต้นก็วิ่งเข้าไปแทรกครับแต่ว่าบอลยังเป็นของทางฝั่งสวนสมเด็จอยู่สวนสมเด็จยังได้อยู่45 45ก็ยังคล้องบอลกันไปมาพี่มันไอ้บางมันไม่ใช่บางมันนี่46ไปแล้วครับดูแล้วพี่ใหม่ตรงนี้จะก่อนดูตรงนี้ก่อนโอ้โหพี่โมดกระโดดคว้าไว้ได้ กระโดดขวางไว้ได้แล้วก็เตะขึ้นมาเป็นทางฝั่งของสวนสมเด็จมาทางพี่เวทพี่เวทพาบอลหนีมาก่อนพาบอลหนีมาที่โล่งๆชี้ให้แล้วไปเด้อเพื่อนไปเด้อเพื่อนไหลมาแล้วเพื่อนไปแล้วครับเลข8ได้บอลแล้วคืนก่อนครับเอาชัวร์ไปที่พี่หนอมเอาแล้วครับเล่นชัวร์ๆแล้วไม่มั่วแล้วเอาชัวร์ๆแล้วครับ เน้นชัวร์ๆไปในหมายที่13 13เบอร์พี่เวทแม่ไม่รู้กันแต่อ้าวยังขยันได้อยู่โอ้ยแล้วจ่ายลั่นไปนิดเดียวครับ ด้วยจังหวะครับบอลมันกระดอนผิดเหลี่ยมแล้วก็เล่นง่ายเลยครับตรงฝั่งหมายเลข32พี่ก่อนแทงออกไปทางขวาให้พี่ต้นนาคสวัสดิ์ไปทางขวาพี่ต้นไปแล้วไปแล้วจี้แล้วจี้หาแล้วไปหาธงแล้วธงอยู่ไหนพี่ไปด้วยพี่ไปหาธงจ้าแล้วก็ตัดเข้ามา อาจารย์บอกออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะขยายสนามให้นะฮะ วิ่งเลยกันทุกทีมเลย เป็นลูกตั้งเตะของทางสวนสมเด็จครับ ไหลมาข้างนอกแล้วก็โอ้จบตรงนี้ครับโอ้สุดยอดทั้งสองทีมครับโอ้โห สมศักดิ์ศรีครับ ลูกเดียวครับนี่สุดยอดทั้งสองทีมขอบคุณทีมสวนสมเด็จครับ แล้วนาคสวัสดิ์ยังไม่จบครับต้องอยู่ต่อฮะ โอ้แล้วก็สวนสมเด็จเดี๋ยวเรียนเชิญรับถ้วยเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับโอ้ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณทีมสวนสมเด็จครับแล้วก็โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่นี้ครับ อาจารย์เทพพิทักษ์ จันทร์สุเทพ จันทร์สุภาพมาไงวะ ไอ้เหี้ยจะไม่ได้เข้าสนามเขาแบบนี้แหละ ฮะ เขาไม่ได้หันเขาสะดุ้ง กระติกติ๊กช็อต ไม่กินน้ำเย็นไม่เจ็บ
11กับ11ใช่ไหม นาคสวัสดิ์11 3ประตูป่ะ
สามประตูเหมือนกันครับตอนนี้เดี๋ยวไปชิงกันนะหนอใช้กับนาคสวัสดิ์ครับดาวซันโวฮะ ผมบอกเลยฮะ หมอใช้ได้สี่อ่ะหมอใช้ได้สาม หรือสี่ เบอร์11ได้สาม
3 3
ป่าเนี่ยป่าจำผิดอีกแล้วเอาอีกแล้วป่านับรวมอีกแล้ว ได้แต่ว่าสองเบอร์ไง พี่ผมหมดหนึ่งยิงลูกไง แล้วก็ลูกแรกของลูกสองของพี่ขาไง
ฟ้าสาม